จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนักโทษประหารกลายเป็นประธานาธิบดี สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง A Twelve-Year Night ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศอุรุกวัยได้สูญเสียระบอบประชาธิปไตยให้กับการยึดอำนาจจากทหาร กลุ่มปฏิวัติที่ชื่อว่าตูปามาโรได้ต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้านทานเอาไว้ไม่ได้ และทำให้เหล่าแกนนำถูกจับกุมตัวในทันที โดยมีการคุ้มกันจากกำลังทหารที่สูงที่สุด ซึ่งบนรถคันนั้นก็ประกอบไปด้วยสามแกนนำหลักที่มีชื่อว่าเปเป้ ยาโต และลูโซ และเมื่อทั้งสามพยายามที่จะคุยกัน ทหารก็สั่งให้พวกเขาเงียบและลงมือสั่งสอนจนรู้สำนึก จนเมื่อมาถึงยังเรือนจำ ทั้งสามก็ถูกแยกตัวไปขังเดี่ยวในห้องที่ว่างเปล่า และไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ จากวันรุ่งขึ้น พวกมันก็เข้ามาปลดกุญแจมือ และถอดผ้าที่คลุมหัวพวกเขาออก พร้อมกับได้รับคำตัดสินจากกระทรวงกลาโหม ว่าทุกคนจะต้องติดคุกไปอย่างไม่มีกำหนดการ เนื่องจากเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ และปลุกปั่นให้ผู้คนออกมาชุมนุม ที่สำคัญทั้งสามห้ามพูดคุยกันเอง หรือคุยกับผู้คุมโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะถือว่าขัดคำสั่งตามกฎหมาย และตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ถูกขังอยู่ในห้องมาโดยตลอด แม้แต่จะยื่นหน้าออกไปรับแสงจากพระอาทิตย์ก็ยังถูกพวกมันเอาอะไรมาปิดลูกกรงเอาไว้ หนึ่งปีต่อมา ตอนนี้ทั้งสภาพร่างกายและจิตใจของทั้งสามก็เริ่มแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะได้แต่นอนอยู่เฉยๆ เพื่อรอให้เวลาผ่านไป แถมยังถูกกลั่นแกล้งให้ย้ายเรือนจำใหม่ทุกๆหนึ่งปี เพราะไม่ต้องการให้ผู้สนับสนุนรู้ว่าพวกเขาถูกขังอยู่ที่ไหน และเพื่อป้องกันการชุมนุมไม่ให้เกิดขึ้นที่หน้าเรือนจำ ก่อนที่ผู้พันจะมาพบกับลูโซ และบอกว่าครอบครัวของเขากำลังจะมาเยี่ยม และห้ามพูดมากเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะไม่ได้พบหน้าครอบครัวอีกเลย ผู้พันยังบอกต่ออีกว่าสถานะของพวกเขาในตอนนี้ก็เป็นได้แค่ตัวประกันเท่านั้น ถ้าหากมีการชุมนุมเกิดขึ้นอีก แกนนำจะถูกนำไปประหารทีละคน ต่อมาทั้งสามก็ถูกพาตัวไปตัดผมล้างตัว ก่อนที่จะถูกปิดตา และพาไปพบกับแพทย์เพื่อตรวจเช็คสภาพร่างกาย และทันทีที่หมอได้เห็นสภาพของพวกเขาก็แทบจะรับไม่ได้ เพราะร่างกายทั้งผอมแห้งขาดสารอาหารเหมือนกับสัตว์ที่ถูกทิ้งให้อดอยาก แต่หมอก็ช่วยอะไรไม่ได้ และจำใจเซ็นเอกสารว่าทั้งสามคนยังแข็งแรงดี ส่วนลูโซเขาถูกพาตัวมาพบกับครอบครัวที่มีพ่อแม่และลูกสาวของเขาอีกหนึ่งคน แต่เมื่อคุยกันไปได้สักพักลูโซก็สังเกตเห็นว่าพ่อที่เริ่มแก่ชราได้มีอาการป่วยเป็นอัลไซเมอร์ และแทบจะจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็ทำให้ลูโซเสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่มีโอกาสดูแลท่านด้วยตนเอง หนึ่งปีต่อมาพวกเขาก็ถูกย้ายตัวไปที่เรือนจำอีกแห่งหนึ่ง และเช่นเดิมที่พวกทหารจะหาเรื่องมากลั่นแกล้งพวกเขา แต่ก็ทำได้แค่เพียงอดทนเท่านั้น ส่วนเปเป้ที่ถูกขังอยู่ไกลสุดก็ทำให้เขาแทบจะกลายเป็นบ้า เนื่องจากไม่ได้พูดคุยกับใครมาเป็นเวลานานจนเมื่อถึงวันสิ้นปี พวกทหารก็มีการเลี้ยงฉลองมันเอาอาหารดีๆให้กับสุนัข ส่วนของเหลือทิ้ง พวกมันก็เอามาให้ทั้งสามคนกินแทนข้าว และถือว่าเป็นมื้อที่ดีที่สุดถ้าเทียบกับมื้อก่อนๆที่ผ่านมา ยาโตที่เห็นว่าทหารออกไปกินเลี้ยงกันหมด เลยลองเคาะกำแพงเป็นรหัสมอสจนได้รู้ว่าลูโซ ถูกขังอยู่ที่ห้องข้างๆของเขาเองแต่ยังไม่รู้ว่าเปเป้ถูกขังอยู่ที่ไหนทั้งสองเลยใช้รหัสมอร์สเพื่อพูดคุยกันทั้งเล่นหมากรุกเพื่อฆ่าเวลาและถามไถ่กันถึงเรื่องต่างๆจนอยู่มาวันหนึ่งยาโต้ก็ถูกนำตัวมาสอบปากคำแต่ในระหว่างนั้นเขาก็เกิดปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำและด้วยสภาพที่ถูกใส่กุญแจมือก็ทำให้เขาไม่สามารถทำธุระได้ทหารผู้น้อยจึงไปตามหัวหน้าที่ยศสูงกว่าให้มาช่วยตัดสินใจกับเรื่องนี้ซึ่งมันก็ทำให้ผู้พันไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ลูกน้องไม่สามารถจัดการปัญหาแค่นี้เองได้จนเมื่อเสร็จธุระยาโต้ก็กลับมาที่ห้องขังและเอาเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เขาแอบหยิบมาจากถังขยะมาอ่านให้ลูโซ่ฟังและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้รู้ข่าวสารจากโลกภายนอกกลับมาที่เปเป้ด้วยความที่ถูกขังเดี่ยวมานานในตอนนี้เขาก็เริ่มมีอาการหูแว่วและมองเห็นภาพหลอนว่าแม่มาเยี่ยมที่เรือนจำซึ่งที่จริงแล้วแม่ไม่เคยได้พบกับเขาเลยเพราะพวกทหารจะย้ายเรือนจำในทันทีเมื่อมีคนรู้ว่าทั้งสามคนอยู่ที่ไหนและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ทั้งสามต้องถูกย้ายตัวมายังที่แห่งใหม่ซึ่งผนังกั้นห้องมันก็มีความหนาเป็นอย่างมากจนลูโซ่และยาโต้ไม่สามารถเคาะรหัสมอร์สคุยกันได้และเมื่อพวกทหารได้เห็นว่าห้องขังของพวกเขาใหญ่เกินไปพวกมันก็มาตีเส้นเพื่อจำกัดให้อยู่แค่ในกรอบเท่านั้นและสิ่งเดียวที่พวกเขาพอจะทำได้ก็คือนอนฟังพวกทหารคุยกันถึงเรื่องชีวิตและความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จจนอยู่มาวันหนึ่งลูโซ่ก็ทนฟังต่อไปไม่ไหวเขาบอกพวกทหารว่าจะช่วยเขียนจดหมายจีบผู้หญิงให้ถ้าจีบไม่ติดก็เอาตัวเขาไปลงโทษได้เลยทำให้ในตอนดึกทหารที่สนใจก็ได้นำปากกาและกระดาษมาให้เขาเพื่อเขียนจดหมายรักตามที่ลูโซ่บอกเอาไว้ไม่กี่วันต่อมาทหารก็บุกเข้ามาจับเขาในห้องและพาตัวออกไปที่ไหนสักที่ซึ่งมันก็ทำให้เขากลัวเป็นอย่างมากแต่เมื่อเปิดผ้าปิดตาออกมาก็พบว่าคนที่พาเขาออกมานั้นคือจ่าสิบเอกที่ขอให้ลูโซ่ช่วยเขียนจดหมายจีบสาวให้กับเขาบ้างจนเมื่อเขียนเสร็จลูโซ่ก็ได้ขอเก็บดินสอและกระดาษที่เหลือเอาไว้เพื่อจะได้มีอะไรทำระหว่างที่โดนคุมขังอยู่บ้างและตั้งแต่นั้นมาจ่าสิบเอกก็มักจะแบ่งปันอาหารดีๆให้กับเขาเพื่อแลกกับการเขียนจดหมายรักจนเมื่อเริ่มสนิทกันมากขึ้นจ่าก็จะทำเป็นเปิดวิทยุเสียงดังๆเพื่อให้ทั้งสามได้ฟังด้วยแม้ว่าจะเป็นความสุขแค่เพียงเล็กน้อยก็ตามแต่ช่วงเวลาดีๆก็อยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นักเพราะมันถึงเวลาที่ทั้งสามต้องถูกย้ายตัวไปยังเรือนจำแห่งใหม่และนี่ก็เป็นปีที่ห้าตั้งแต่ที่พวกเขาถูกจองจำซึ่งคุกแห่งนี้มันก็แย่กว่าคุกก่อนๆที่ผ่านมาเพราะมันทั้งแคบและมีกลิ่นเหม็นจากท่อระบายน้ำทำเอาเปเป้ถึงกับรับไม่ได้และโวยวายออกมาเหมือนกับคนบ้าในคืนนั้นยาโต้ก็ได้ฝันถึงภรรยาเป็นที่รักทั้งสองได้กอดกันและมีลูกสาวตัวน้อยที่อยู่กับพวกเขาด้วยและถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เพียงความฝันแต่ก็ทำให้ยาโต้มีความสุขไม่น้อยเลยทีเดียวกลับมาที่เปเป้เขาได้มองตัวเองผ่านกระจกและพบว่าตัวเองได้แก่ขึ้นเป็นอย่างมากจนเริ่มทำใจว่าต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดชีวิตหนึ่งปีต่อมาพวกเขาก็ถูกย้ายเรือนจำอีกครั้งและเป็นโชคดีที่ผนังที่นี่ค่อนข้างบางพวกเขาได้สามารถสื่อสารกันเป็นรหัสมอร์สได้ซึ่งยาโต้ก็ดูจะดีใจเป็นอย่างมากเพราะวันพรุ่งนี้ภรรยาและลูกสาวของเขาจะมาเยี่ยมเป็นครั้งแรกลูโซ่เลยแนะนำว่าให้ลองเล่านิทานให้ลูกสาวของเขาฟังดู จนเมื่อถึงเวลาเยี่ยมยาโต้ก็ทำตามที่เพื่อนของเขาแนะนำซึ่งมันก็ทำให้ลูกสาวรู้สึกสนุกเป็นอย่างมากแต่ยังไม่ทันจะเล่าจบทหารก็คุมตัวเขากลับไปเพราะหมดเวลาเยี่ยมแล้วยาโต้เลยบอกลูกสาวว่าครั้งหน้าพ่อจะเล่าตอนจบให้ฟังก่อนที่เขาจะถูกลากตัวกลับไปวันต่อมายาโต้ที่หิวจนทนไม่ไหวก็ได้เห็นว่าที่นอนมีรอยขาดและตรงเศษฟางก็มีเมล็ดพืชติดอยู่เขาเลยเอามันขึ้นมากินด้วยความหิวก่อนจะได้ยินเสียงพิมพ์ดีดของทหารเขาเลยพยายามจับจังหวะและสลักมันลงไปในสบู่เผื่อว่าจะใช้ทำอะไรได้จนอยู่มาวันหนึ่งจู่ๆพวกทหารก็ได้ขนของใช้ต่างๆเข้ามาในห้องทำให้พวกเขาดีใจเป็นอย่างมากที่ถูกปฏิบัติให้เหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งแต่มันก็เป็นแค่เพียงการจัดฉากเพราะวันนี้จะมีคนจากส่วนกลางมาตรวจเรือนจำนั่นเองและก่อนจะได้พบเจ้าหน้าที่พวกมันก็ได้ขู่ว่าห้ามพูดอะไรเด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะไม่รับรองเรื่องความปลอดภัยแต่เมื่อยาโต้ได้พบกับเจ้าหน้าที่เขาก็เลือกที่จะพูดความจริงทั้งหมดออกมาว่าสภาพความเป็นอยู่ที่นี่มันช่างไม่ต่างจากนรกบนดินเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ยินก็ต่างไม่พอใจและสั่งให้ปฏิบัติกับนักโทษอย่างยุติธรรมแต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่ความคิดในหัวของยาโต้เท่านั้นเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางไม่ได้สนใจพวกเขาเลยสักนิดและแค่มาตรวจตามหน้าที่เท่านั้นจนเมื่อการตรวจสอบสิ้นสุดลงของใช้ต่างๆในห้องก็ถูกขนออกไปจนหมดก่อนที่พวกมันจะได้พบกับสบู่ที่ยาโต้แอบซ่อนเอาไว้ผู้พันจึงได้สอบปากคำเขาอย่างเข้มงวดแต่ยาโต้ก็โกหกว่ามันคือสถิติการเล่นรูเล็ตเท่านั้นผู้พันที่ไม่เชื่อเลยบอกว่าไม่ว่าพวกแกจะทำยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะระบอบนี้ได้ส่วนเปเป้ในที่สุดแม่ก็หาเขาจนเจอและมาเยี่ยมที่เรือนจำซึ่งแม่ที่ได้เห็นสภาพของเปเป้ก็ขอให้เขาอย่ายอมแพ้และอย่าหยุดสู้เป็นอันขาดพร้อมกับมอบของใช้ต่างๆให้กับเขาแต่พวกทหารก็ได้ยึดเอาไปจนหมดและไม่ยอมให้อะไรกับเขาทั้งนั้นหลายวันต่อมาที่ด้านนอกก็มีการจัดงานฉลองเปเป้เลยได้โอกาสตะโกนความลับของพวกผู้คุมออกไปว่ามันแอบมีเมียน้อยและทำให้พวกมันต้องยอมคืนของที่แม่ให้กลับคืนมาพวกทหารที่เห็นว่าเปเป้รู้ความลับมากเกินไปมันเลยจัดการส่งเขาไปให้พบกับจิตแพทย์และผลจากการวินิจฉัยก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นบ้าเพียงแต่เป็นโรคหลงผิดเท่านั้นหมอจึงสั่งให้ทหารเอากระดาษดินสอและหนังสือมาให้เขามีอะไรทำบ้างและให้กำลังใจเปเป้ว่าเรื่องนี้มันใกล้ที่จะสิ้นสุดลงแล้วหนึ่งปีต่อมาวันนี้ก็มีการเปิดให้ลงคะแนนเสียงเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งผลก็ออกมาว่าจะต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นและทำให้พวกทหารไม่พอใจเป็นอย่างมากจนเปิดห้องขังเข้ามาสั่งสอนพวกเขาจนวนมาถึงปีที่สิบในการติดคุกทั้งสามก็ถูกส่งตัวมายังเรือนจำแห่งเดิมที่จ่าสิบเอกเคยขอให้ลูโซ่เขียนจดหมายรักให้และที่นั่นพวกเขาก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเพราะตอนนี้จ่าได้แต่งงานกับสาวที่เขาแอบชอบแล้วทั้งสามได้ออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้างเป็นบางเวลาและนี่ก็คงจะเป็นแสงแดดแรกที่พวกเขาเฝ้ารอมาโดยตลอดหนึ่งปีต่อมาพวกเขาก็ถูกย้ายตัวอีกครั้งซึ่งเรือนจำในสมัยนี้มันก็มีพร้อมทุกอย่างทั้งอ่างล้างหน้าและห้องน้ำที่ให้ความสะดวกสบายไม่เพียงเท่านั้นคุกแห่งนี้ยังทำให้พวกเขาได้พบกับแกนนำคนอื่นๆซึ่งก็มีอีกหลายคนที่หายสาบสูญเพราะเป็นฝีมือการปิดปากจากทหารจนกระทั่งปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบห้า หรือ สิบสอง ปี ที่พวกเขาถูกจองจำ วันนี้ประเทศอุรุกวัยได้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น และประชาธิปไตยก็ได้เป็นฝ่ายชนะ ทั้งสามรวมถึงแกนนำคนอื่นๆ จึงถูกปล่อยตัวในทันที และก่อนที่เปเป้จะเซ็นชื่อออก ผู้คุมคนหนึ่งก็ได้บอกว่าที่นี่แกอาจจะปลอดภัย แต่หลังจากที่ก้าวพ้นประตูเรือนจำชีวิตของแกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งเปเป้ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร และอวยพรให้ผู้คุมคนนั้นโชคดีต่อมาทั้งสามก็ได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้ง และในสายตาของประชาชน พวกเขาก็ไม่ใช่กบฏอย่างที่ถูกตั้งข้อหาเลยสักนิด ในทางกลับกัน พวกเขาเป็นวีรบุรุษที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และกลายเป็นเชื้อไฟที่ทำให้คนรุ่นใหม่ออกมาลุกขึ้นสู้ จนได้เป็นฝ่ายชนะในที่สุด หลายปีต่อมายาโต้ก็ได้ขึ้นมาเป็นวุฒิสมาชิกของกระทรวงกลาโหม ลูโซได้ผ่านตัวมาเป็นนักกวี นักเขียนนิยาย และดูแลกระทรวงวัฒนธรรม ส่วนเปเป้เขาได้ลงสมัครเลือกตั้งและกลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบ ของประเทศอุรุกวัย ซึ่งมันก็ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเส้นทางการต่อสู้ของพวกเขาก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือประเทศอุรุกวัยได้ถูกยึดครองโดยเผด็จการจากทหาร และทำให้กลุ่มปฏิวัติตูปามาโรต้องออกมาสู้เพื่อความถูกต้อง แต่พวกเผด็จการก็ไม่สน มันจับแกนนำไปเข้าคุกเป็นเวลา สิบสอง ปีเต็ม ก่อนที่อุรุกวัยจะมีการเลือกตั้ง และทำให้พวกเขาได้เป็นอิสระอีกครั้ง หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ